สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง เรื่องที่กระผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นประสบการณ์ตรงของคุณจอย ที่อนุญาตให้กระผมนำมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทาน และเป็นการบูชาคุณครูบาอาจารย์ ครั้งหนึ่ง ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณจอยทางโทรศัพท์ ซึ่งคุณจอยนั้นอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เล่าให้กระผมฟังว่า คุณจอยนั้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจ้อยตั้งแต่ยังเล็กๆ พอไปที่วัดศรีอุทุมพร พอกราบหลวงพ่อจ้อยเสร็จแล้ว ก็ไปกราบท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ หลังจากหลวงพ่อจ้อยท่านมรณภาพแล้ว คุณจอยก็ยังคงเคารพศรัทธาในองค์หลวงพ่อสมศักดิ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะคุณจอยศรัทธาในปฏิปทาขององค์หลวงพ่อสมศักดิ์เป็นอย่างมาก ครั้งหนึ่ง ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ได้เดินทางไปภาคใต้ คุณจอยจึงได้มีโอกาสไปกราบท่าน และท่านบอกว่าอยากจะไปศาลงูใหญ่ที่มีตำนานว่ามีงูจงอางถูกรถชน และเขาก็เอางูตัวนั้นไปใส่ตู้ และมีผู้คนมากราบไหว้ ท่านบอกว่าผ่านมาหลายรอบแล้ว อยากแวะตรงนี้ เมื่อมาถึงพอกำลังจะจอดรถปุ๊บ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆ โทรศัพท์ของคุณจอยก็เด้งขึ้นมาเอง โดยที่มือไม่ได้ไปโดน มีข้อความว่า งูอยากฟังพระสวด สร้างความตกใจให้กับคุณจอยเป็นอย่างมาก เป็นข้อความข่าวในอินเทอร์เน็ต พอกดเข้าไปอ่านก็ขนลุกเลย มีประโยคที่ว่า งูใหญ่อยากฟังสวด แปลกใจตรงที่ว่ามือถือไม่ได้ไปถูกไม่ได้ไปแตะอะไรเลย อยู่ๆก็เด้งขึ้นมา และท่านพระอาจารย์ท่านก็หัวเราะ เหมือนว่าท่านผ่านมาก็หลายครั้งแล้วที่ท่านมาที่ภาคใต้ แต่ก็ไม่เคยแวะมาหา แกเลยให้มาหาตรงนี้ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่คุณจอยประสบพบเจอด้วยตนเอง และอยากจะนำมาเล่าให้ฟังถึงความเมตตาของท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ที่มีต่อทุกภพและทุกภูมิ และคุณจอยได้กล่าวอีกว่า พระอาจารย์ท่านเมตตากับลูกศิษย์ทุกคน ท่านจะเมตตาให้คำปรึกษา ในกรณีที่สิ่งไหนไม่ดี ท่านจะบอกและเตือนคุณจอยล่วงหน้า คำสอนที่ท่านสอนไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่น มุ่งหวังให้ลูกศิษย์มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง ขอขอบคุณประสบการณ์ดีๆ ที่คุณจอยอนุญาตให้นำมาเผยแพร่ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องคำสอนบูรพาจารย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ